ATLAS สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตอมอรีแอค นะครับผมวันนี้เราจะมาดู Dance Practice แล้วก็ Beyond Dance Practice ของ My Treasure เธอมีความหมายจ้า <laughs> ตอมอรีแอค วันนี้นะครับผมเราจะมาดูเขาเต้นกันแบบจริงจังว่า เฮ้ย ถ้าเป็นการแบบ Dance Practice จริงๆ เนี่ย แล้วเราจะสามารถเต้นตามได้แบบง่ายๆไหม หรือว่า เฮ้ย ยากจังเลยอ่ะ ยากแบบพอๆกับ Mayday Mayday ไหมอะไรอย่างนี้เรานี้เราจะมาดูกันนะครับผม แต่ Beyond เราจะดูหลังจากดูปกติเสร็จ เราอยากจะรู้เหลือเกินว่า Beyond จะ Beyond ยังไง Beyond แบบว่าบินเต้นหรือเปล่า <laughs> เต้นไปด้วยหอบไปด้วย เต้นไปด้วยหายตัวไปด้วยอย่างนี้หรือเปล่า เฮ้ยมันไปได้นะเพราะมัน Beyond ไง <laughs> โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วรับฟังกันเลยดีกว่าครับ <laughs> ตอมอรีแอค ก่อนไปนะครับผมใครมีคลิปดีๆ แนะนำแนะนำตอมอรีแอคแนะนำได้ในกลุ่มนี้ได้เลยนะจ๊ะ พี่จูหัวเราะอะไรอ่ะ อายดาราท่านหนึ่งนะใส่แว่นด้วย มีคำใดมาแทน ฉันเองเดินเข้าไป เออ แทน โอ้ยร้อนแทนม้วนเลยอ่ะ ในหล่อมากเลย อ้าวพี่เจพี่เจใส่ชุดนี้คือใจไม่ดีเลย เออเออ ไม่ได้ไม่มีเวลาไป วันนี้วันนี้ภูมิเขาดูดีๆนะเขาดู energy จะเต็ม แต่จะเดือยไม่ค่อยชินเท่าไหร่แค่เตรียมใจรับเอาไว้ก็พอ เราจะไปกันต่อ ไม่ come on come in จะทำให้ดีที่สุดจะให้มันคุ้มกับที่จะยอม แล้วคือพื้นมันพื้นมันฝืดด้วยอะทุกคน เวลาไว้ Oh, oh, you are my treasure You are my treasure เธอจะมีความหมายไม่อยากทำหล่นหาย ที่เกินมา เออเจอไม่ได้ไม่ได้เจอมาปักปัก <laughs> โอ้โอ้ มันไม่มีเวลา baby ที่ฉันนี่คงไม่เคยแย่งเธอ เอ้ย เฮ้โอเอโย เฮ้โอเอโอ เฮ้โอเอเฮ้เฮ้เอโอเอโย ฉันจะไล่แต่เธอจนสุดทาง เอ ที แอล เอส เข้าไปที่ขึ้นมากลางใครไม่คิดบอกว่าจะไปเดินกันดูจะรู้กัน ออกมาทำมาทำมา ลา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  ชอบแจ้ง ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้มันไม่ได้เธอมาเฮ้เฮ้ ชอบท่อนนี้วะ ปิ้ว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  เวลา baby baby ร้องกันนี่คือเหนื่อยใช่ไหม คือเข้าใจพื้นมันฝืดแล้วมันทำให้เราต้องใช้ออกแรงเยอะ ไม่ ยังเธอ ป่ะเดี๋ยวเราไปดู Beyond กันเลยดีกว่าว่าจะ Beyond ขนาดไหนแล้วคำว่า Beyond มันจะขนาดไหนคนนึงหายตัวคนนึงแบบเหาะเลยหรือเปล่า ที่เดิมแต่เปลี่ยนชุด <laughs> อ๋อสโล แค่ไม่เดินเข้าไป ม้วนม้วนม้วน <laughs> แล้วคือม้วนเหงื่อซกเลยอะ <laughs> เออ แล้วหมุนยังไงก่อนเออเออได้ได้ เธอช่างมีความหมายไม่อยากทำโอ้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  ไปก็ไปไม่ได้ บ้า แพ้ เราก็คงไม่ได้มันไม่มีเวลาเบเบ โอ้ตายตายตาย เธอไม่ค่อยชินเท่าไหร่ รับเอาไว้ก็พอ เป็นทางที่เราจะไปกันต่อ <laughs> เห็น อเมน โอ้ยแกล้งพี่เจษ <laughs> อะไรกันเนี่ย โอ้ my god โคตรช้า โอ้โหทำไมไหนทำไมแอดลิบยาวจังเลยอ่ะทำไมนะฉันก็เอ๊ะทำไมไหนร้องยาวจังเลย You are my treasure. You are my treasure. เธอจะมีความหมาย หุยหุยจูหูเขามองหน้ากันด้วยแก ดูนะทุกคนดูโมเมนต์จูภูมินะ เนี่ยดูนะดูนะ นี่เดี๋ยวดูดูดู อ้าว ตายแล้ว ไปก็ปล่อยจะไปไม่ได้ต้องให้ได้เจอมาพักพังมันจะต้องแรกด้วยน้ำตาแอดลาด เวลาเบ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  เอโอเอ เอโอเอโอ สลับกัน เหมือนว่า สร้าง เอ ที แอล เอส สวัสดีขึ้นมากลาง แน่ ความเยอะ เอ้ย บ้านไม่ไป บ้านไม่ ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมาผักผักมันจะต้องแลกด้วยน้ำตาแอดลาด ไม่มีเวลาเบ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 เธอเดียว โอ้โหช้าไป เอโอเอ เอโอเอโอ เดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนั้นมาเล่นอะไรกัน <laughs> มันช้าไปถึงจังหวะเออวิ่งช้าไปถึงจังหวะ เออวิ่ง <laughs> ม้วน ม้วน <laughs> เออคัด
เหมือนยิ่งทำยิ่งแบบ รู้ว่า
โอ้ยแทน <laughs> ตอมอรีแอค จบไปแล้วนะครับผมสำหรับความ Beyond ใน Dance Practice นะครับผม ตอนแรกนึกจะว่าจะเป็นแบบสัก ศูนย์จุดห้า คูณสอง แกเมื่อกี้คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง เลยปะโอ้ you are my treasure คือแบบนานมาก แกงมาก แล้วคือเปลี่ยนเร็ว เปลี่ยนฉับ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 มาก แต่ก็นะ ได้คอนเทนต์ ได้ความสนุกสนาน ก็บอกได้เลยว่า เฮ้ย สนุกนะจ๊ะ เป็นไงบ้างทุกคนวันนี้เราอาจจะมาแบบกรุบกริบกรุบกริบก่อนที่วันพรุ่งนี้เราจะมาแบบจัดเต็มนะครับผม หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับผมสุดท้ายนี้ต้องมาฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ วันนี้ต้องมาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อันยอง